อ้าวสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นสเก็ตบอร์ดกันใช่ไหมคะ สเก็ตบอร์ดมันคือการกรอกน้ำในดูพื้นทุกคนจะให้ดูพื้นเลยดูเนี่ย มันเอากระบอกน้ำมาไปถ่ายไปสเก็ตบอร์ดตรงแสงแบบได้สเก็ตบอร์ดแล้วเดี๋ยววันนี้ คลิปเนี้ย มันจะเป็นการถ่ายพวกมันอะมาเล่นมากรอกน้ำหรือว่ามาเล่นกัน โอ้โหพวกนี้แสบ เป็นไงบ้างคะ คุณกรอกน้ำดีไหมคะ เหรอคะ เดี๋ยวเลิกค่ะคุณ คุณเนี่ยเล่นอะไรกันเนี่ยคะ
Who you really are.
เดี๋ยวพอเวลาแล้วก่อน ฮะ ไปไปไปทางไหน เดี๋ยวแล้วก่อนน้ำ เดี๋ยวเราก่อนน้ำก็เสร็จอ่ะ เดี๋ยวเราไปเล่นสเก็ตบอร์ดกันไหม เอ้ยเรา เราไปเล่นหน้าโรงเรียนนะเอาเปล่า ไอ้ตรงเนี้ยหน้าตึกเนี้ยหน้า อะไรวะ มันเป็นอ้าวพังมาแล้วค่ะ มึงเป็นไรกันเนี่ยฮะ ดื้อกันอีกแกไหนไว้บอส
I hope I never lose this feeling.
ไลฟ์ไลฟ์อะไรคะ
Never goes away. And when we're dancing on the ceiling, you know you're killing my pain. I wanna know you. I wanna know you.
เจ๊มาเร็ว
I wanna know you. I wanna
เดี๋ยวไปเล่นในนั่นกันไหมหน้าตึกโอ้ยนี่ไงเดี๋ยวกูถีบเลย มันชอบมันชอบปั่นมัน เดี๋ยวกูซื้อสเก็ตบอร์ดให้คันหนึ่งไหม โอ้ยนี่มันก็บอกนะเอาไว้กินเว้ยไม่ใช่อาไถ รถไถนาได้ไงบ้านมึงอะ หน้าตึกก็มีนะฮะ ขอคนละหนึ่งไลค์ก็ได้ค่ะ คือการทุลักทุเลในการกรอกน้ำมันอะไรบอกน้ำมาเป็นสเก็ตบอร์ดก็ดีเหมือนกัน เนี่ย น้ำแฉะมาแล้ว